สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ มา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 ย่างตลาดนัดนำยายคำอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ มื้อนี้มีตลาดนัดเสื้อผ้าเนาะค่ะเนาะบ้านเฮามาอีกแล้วค่ะ เสื้อดำเพียบเลยค่ะ มื้อนี้ อืม เบิ่งบ่ออกดอกนะคะเนาะ ดำมืดตะกึดตะกือ แต่ยายคำเห็นต้องตาคือตัวนี้นี่ว่าจะซื้ออยู่ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่เท่ายายคำนี่แหละ <laughs> ตัวนี้เนาะ คอเบี้ยวเบี้ยวน่ะ อืม เอา ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ นี่ค่ะ คุณผู้ชม เบิ่งอันเสื้อนี่ก็งามได้นี่คุณผู้ชม เนาะ สีเขียว ยายคำมันคือมักแท้อันเสื้อเขียวอันนี้ เขาเจ้ามีถุงกระเป๋าอยู่บ่ อ๋อ จอเล่นซื่อๆ จอ จอหลอกซื่อๆค่ะนี่ ถุงกระเป๋า จอหลอกปิดกระดุมอย่างดี สีเขียวนี่คือถือกับยายคำเห็นไหม เนาะ นี่ ดูแล้วใช่เลยนะ <laughs> มัก มักสีเขียวค่ะ เนาะ มัน มันใส่แล้วคือว่า คือว่าคักเห็นไหม อืม เสื้อผ้า ฮะ อ๋อ เสื้อลูกไม้ ใสใส คือ คือบอก คือประดวงบอก เจ้าเคยมีตัวหนึ่งแล้วบ่แม่นบ่ เจ้า แต่บ่แม่นสีดำ
เออ
นี่
แม่นอะไรก็มักตัวนี้มักตัวนี้สีคล้ายๆนี่เนาะ
อืมอืมของเจ้ามีค่ะเนาะ
อืม
เก้าร้อยห้าสิบเหลือตัวเดียว สีดำนี้ สีดำขายดีค่ะ ช่วงนี้เนาะ นุ่งได้บ่ประดวงสิบ่คับบ่ ลองนุ่งเบิ่ง อ๋อ ก็แล้วมาคืน บ่ โอ้จักแล้วบ่ฮู้จักเขาเจ้า อ๋อ ยายเทิง อืมอืมอืม แจ็คเก็ต
มัน
ไม่หยัง เอ้า อีนายนี่แม่
ก่อนหันเราเราบอกว่าเราอยากได้ ลูกคนว่าแม่ใช่เขาแหละคอยมาบ่แม่น
<laughs>
บ่แม่น อันนั้น
โอ้ได้อยากได้หมาน้อย
เออ เรามา
ขายเครื่องครัวดอก
อ๋อ อันคนละบ้านกัน อีนายนั่น
ข่อยบ่ได้อยู่เฮือนข่อยอยู่เฮือนข่อยก็เสียไปเลี้ยงนี่ดอกเป็นตาสร้างขนาดเนาะ
คุณผู้ชม
แม่นะเรามาแจก
ยายคำอยากได้สุดนี่วะ
ว่าไปเป็นผู้ที่เขาเหนียวอยู่วันนี้แล้วมาให้นี่
อ๋อ เอา เอาหมามาล่อแจก
บอกเขาเจ้า
เอาหมามาล่อแจก
เป็นตาสร้างขนาด
บอดอกคาบว่าซั่น
เราวันเสาร์หันเราฟัง
เออ เราขายเครื่องครัวไปเนาะ
ไทยบ้านนะนั้น ไทยบ้าน เราอยู่บ้านแคบ้านดงน้อยบ่แม่นบ่ กางเกงดำค่ะคุณผู้ชม มีพวกแป้งพวกอันนี้พร้อมเด้คุณ ถ้วยจานชามมีเยอะมากค่ะ เพียบเลย โอ้ข้าวแป้งก็ได้เนาะครึ่งกระป๋องบ่กลางป่องซ้ำเนาะมันบ่กลางป่องซ้ำคุณผู้ชมเอ้ยอหย่างก็ได้เนาะเสื้อผ้า กางเกงปฏิคตเพียบเลยเขาเจ้ามานอนอยู่พี่แหละได้เฮ็ดครัวเฮ็ดอย่างกินอยู่พี่ มานอนพี่ยายคำสิเอาบ่เอานี่เอาเสื้อเน็บขี้แห่มานี่ค่ะคุณผู้ชมโอ้ตัวนี้ก็งามอยู่ได้นี่นี่เนาะโอ้ยนักอันนี้เนาะนักกระดุ้งกระดิ่งตุ้งติ้งนี่ไหมแขนเพื่อนนะอืมมันบ่เป็นท่าไอ้ตรงนี้บางแล้วตรงนี้มาหนักนะมันไม่ balance กันเท่าไหร่นะยายคำคิดว่าเนาะนะอืมนี่เออนี่ลูกไม้ดำบ่มีเนาะแบบนี้อืมลูกไม้ขาวนี่สวยอยู่ลูกไม้มันงามอยู่ค่ะลูกไม้มันงามแต่ว่าแบบมันเนาะเราบ่มักอันนี้เขาเจ้าอัดกาวไปเลยได้นี่เนาะอัดกาวไปเลยก็ยังบางอยู่คือเก่าค่ะอืมเสื้อผ้าเสื้อผ้าเพ่นแพร่นี่อยู่นี่ก็งามนี่ค่ะคุณผู้ชมลื้อลื้อลูกเดียว <laughs> ลื้อลูกเดียวค่ะคุณผู้ชมอันนี้กางเกงคุณนะคะสุดลูกหูลูกตาผลอาดลาดเนาะยายคำก็ซื้อแต่เสื้อค่ะกางเกงก็บ่ค่อยบ่ค่อยซื้อใส่แล้วมันนั่งยากเฮาผู้อ้วนผู้เฒ่าเนาะหานั่งยากก็เลยบ่ค่อยจะซื้อเท่าไหร่อุ้ยนี่มันรุ่นยายคำได้นี่ <laughs> โอ้ยเนาะผู้โลดพูดภูพูดภูบักโมบักเตะโพดโพบักโมบักอึแล้วอันนี้ก็ได้ใหญ่โพดมันก็ขาสั้นเกินนะเนาะคืออันนี้หรือเปล่าอันนี้ก็อันนี้ก็สั้นกระเทินอืมบ่แม่นมือสองได้นี่ค่ะเสื้อผ้ามือหนึ่งค่ะเสื้อผ้ามือหนึ่งบ่แม่นมือสองมันสั้นเนาะมันเลยหัวเข่าเป็นขาสั้นตอนนี้หน้าหนาวแล้วเนาะพามาเบิ่งตลาดนัดกระซ้ำนี่แหละค่ะตลาดนัดบ้านเฮาเอาซ้ำนี้ก่อนค่ะคุณผู้ชมจ้าโอ้นี่ดิลูกไม้แพงได้นี่ลูกไม้ดำขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ